สดชื่น
โอ้ยนี่คืออากาศยามเช้าครับ โรงเรียนอะไร <laughs> จำไม่ได้แล้ว แต่เมื่อคืนเราก็ นั่งเก็บบรรยากาศตรงนี้กัน อากาศดีครับเดี๋ยววันนี้ ต้องเดินทางกันต่อ
นะครับอาหารจานเด็ดอาหารญี่ปุ่นนะวันนี้อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่น
ปกติดูแต่หนังญี่ปุ่นวันนี้ต้องมากินอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นนะวันนี้นี่อาหารญี่ปุ่นนะยามเช้าครับโอ้โห มา
เอาครับเตรียมตัวที่ออกเดินทางวันที่2นะครับ
ทริปวันสอง
เสือมีพร้อม เสืออุ้ย อันนี้เสือเอครับพเนจร
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา
ลุงเลี้ยงขนมมาเร็ว
ลุง
เราต้องผ่านนะทางผ่าน
มาใครยังไม่ได้ยกมือ
แบ่งกันลูกแบ่งกัน
ได้ยังได้ยัง
โอเค
เจอกันเมื่อ2-3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟน พี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ
หยิบมาเลยใครอยากกินอะไรหยิบมา3 ถุง อันนี้เหรอลูก อีกอันหนึ่งใครหยิบอีกถุงนึง เอามากินข้างนอกเลยก็ได้ กินข้างนอก เอากินข้างนอกนี่
เฮ้
ชูมือหน่อยชูมือทุกคนชูมือ มาลูกมาหยิบขนมเลย3 ถุงเร็วๆ มาหยิบขนมหยิบขนมหยิบขนมเลยไม่หยิบขนม
บ้านแค่อยู่บนดอย เมฆหมอกลอยตามฟ้า
บางโอใกล้ถึงแล้วนะ
อยู่กลางพงพนา
โอเคครับขอบคุณครับ
อยู่ตามประสาคนดอย ข้าบ่รวยบ่จน บ่เป็นคนสำออยเกิดเป็นคนบนดอย บ่ต้องคอยง้อใคร บ้านสู่อยู่ในเมือง มุงกระเบื้องสีใส บ้านข้าอยู่กลางไพลมุงด้วยใบตองตึง สู่สอบเพลงฝรั่งข้าสอบฟังเสียงซึ้งเอาตึงตึงตะติดตึง กะดีซึ้งก้องป่า
พี่อุ้ยครับเป็นไงครับ
ผมจำไปจนตาย ถ้าจะชวนผมมาอีกเส้นนี้ผมคงไม่มาขอเป็นเส้นอื่นที่มันไม่ต้องซ้ำรอยเดิม จริง ๆ แล้ว ประสบการณ์การเข็นมันช่วยได้เยอะมากเลยครับ เมื่อไปเจอทริปนี้
ทริปนี้
เป็นเข็นล้วนๆ ระยะทาง 8 กิโล เข็น 6 ปั่น 2 อันนี้ไปอีก 24 กิโล คิดเอาแล้วกันนะครับ ว่าเราจะเข็นเท่าไหร่ จะปั่นเท่าไหร่ แล้วจะไปถึงกี่โมง
ที่เราจะไปนอนก็คือจะเห็นอันนู้นชัดเจนเลยดอยหลวงเชียงดาว ข้างล่างนี้คืออำเภอเชียงดาวนะครับ จะเห็นไฟกลางคืนหรือว่าดาวบนดิน
บาร์บีคิว
นี่
เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายนะแล้วผมจะไปโปรโมทเลย
เดี๋ยวเราไปโปรโมทให้ อันนี้รีสอร์ทที่พักชื่ออะไรเอ่ย
ช
ชมวิวใช่ไหม
มวิวนั้นครับ
ส่วนตัวเลยเห็นไหมเห็นไหม
คือหน้าหนาวนี่นะครับ 1,900 บาทนะครับนี่ terrace นะเรานั่งสามารถชมบรรยากาศอย่างนี้ได้เลยนะครับ
0 0896736830 เบอร์ติดต่อของผู้จัดการที่พักชมวิว
2 วันนะครับ
ครับ ราคาที่พัก 1,900 บาท
หน้ายืนหลัง
นี่คือดอยหลวงเชียงดาวที่อยู่ด้านหลังนะฮะเราจะไปกำลังไปผ่านบ้านปางมะโอขึ้นทาง แก่งปันเต้า
ไม่ได้สารวัตรมาอีกนิดนึงครับ
บอกคำเดียวว่า ตอนนี้ยังไม่ถึงสันป่าเกี๊ยะแล้วก็จะไม่รู้จะถึงหรือเปล่าวันนี้ แต่ก็ไม่รีบครับเราเสบียงพร้อมขนมาเต็มที่เข็นมาเต็มพลัง
บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีห้องนั่งห้องนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอยคนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮานี้ มีน้ำใจ
รู้นะ เลี้ยวขวา จะใกล้กว่า ทางก็พอกัน
ชันไม่ชันมากอันนี้ชัน
นี่อันนี้ต้องไปแถวปางโอ้แล้วที่วัดนะ
ครับ ถนน ปูนซีเมนต์ลาดยางดีๆไม่ไป มา ถนนดูครับเนี่ย
นี่คือเส้นทาง ความสวยงามครับ จะเห็นความสวยงามต่อเมื่อท่านปั่นจักรยานมาเท่านั้น อันนี้สิงห์ข้าวหลามครับกำลังเริ่มปฏิบัติการแล้ว อะไรดีมาม่าหรืออะไร
เงาะดีกว่าครับ
เงาะเอาเลยครับ
ผมขออนุญาต ผู้วางของเรา อ๋อ คนเหรอนึกว่ามีน้อง เอาไปอมเล่นนะลูก
เล่นนะนะ
ทางดีๆไม่มา ไม่มาไม่มา
แล้วลูกชายเขาขายมาเนี่ยรถคนภาคเหนือ ซื้อใหม่ ไอ้คันนั้นอ่ะวิบากเขาชอบเขาไม่ชอบอ่ะ นี่ก็จะใช้รถ
เขาดูสภาพรถ
เก๋
มันเป็นไรเสียน่ะ
ตอนนั้นมันขี่มาถึงนี้แล้ว ไฟมันหมดแล้วมันนอกอย่างนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็นี่จะลากลง
อ๋อรถไถที่เกตกำลังเกตทางอยู่เดี๋ยวคันนี้ลากลง อ๋อโอเค
ไม่รู้อะไรมันจะแพงไม่รู้แพงไม่รู้
อืม
แต่ก่อนอยู่เมืองเนื้อเวียงเจียงไม่ดวงป่ามาอยู่ในเมืองหลวงอู้จะได้ว่าจะดี
จะเอาสบายต้องมีสตางค์เป็นกองก่อนว่าเฮาใส่เงินใส่ทองรับรองว่าเฮามีศักดิ์มีสี
แบกดินแบกทรายดินไปดินมาหาตังพอได้เงินบ่มีคนจ้างเงินมันดังในปัตภี เงินเจ้าพ่อเงินคนทำมาหาเงินกันม้วนขนาด จะไปจะมารถรามันก็เวยกวักมือก็บึงมาเกยรถติดเอลองกอง
ถ้าอยากจะเฮรถเมโคจะมันคนขึ้นไปขี่ได้เป็นพันยัดกันไปมาเป็นปลากระป๋อง
สะดวกสบายน้ำไฟเข้าไปถึงเฮือนใจไปจะมีใบเตือนสิ้นเดือนมีคนมาเก็บเงินทอง
ทวงเจ้าแม่ทวงกระเป๋ากลวงไปเลยจ่ายม้วนขนาด
เอาพลาสเตอร์ใส่ก็ได้นะ
ท่านพอแล้วมั้งเปลือง
ไม่ต้องกลัวเปลืองหรอก
จริงๆมันแสบ
อันนี้ก็คือ ที่ระลึกครับจากป่าเกียะห่างไกลหัวใจ
ห่างไกลหัวใจ
ดีมีหมวกกันน็อกเราอย่าประมาทนะ
คุณยังมีหมวกกันน็อกผมไม่มีนะเพิ่มความสดชื่น นี่เพิ่มความสดชื่น
พี่อุ้ยได้รับบาดเจ็บ ต้องทำให้ต้องเสริมกำลังด้วยอาหาร มื้อ บ่ายๆมาม่า ไปเลยพี่อุ้ยไปเลย
จัดทริปได้ถ้วยมาก เอาถ้วยไปเลย
เราก็ไม่กล้าเสี่ยง
ครับ คนจัดทริปชื่ออะไรครับ
หนีไปแล้วครับ
คนจัดทริปชื่ออะไรครับ ส่งไปให้คุณเปียดูว่าอย่าไปอีกนะกับพวกนี้
แสงสวย 200 โล ผู้พิชิต200 โลด้วยไม่รู้สึกอะไรเลย จิ๊บจิ๊บ เขาบอกว่าเอาพากูมา20 โลพามาทำไมกูปั่นวันละ200 โลเขาว่าอย่างนั้นพี่อุ้ยครับผู้ที่ว่าตกกระไดพลอยโจรหรือว่า หลง
มากระโจน
ถึงแล้ว ศูนย์เกษตรวิจัยเกษตรสันป่าเกี๊ยะ
เดี๋ยวท่านเดี๋ยว
นี่พบกับนักท่องเที่ยวสาวเจ้าของถิ่นเชียงดาว
น้องบัวตองขวัญใจไอ้หนุ่มบ้านเฮาตอนเป็นละอ่อนนั้นเล่า สองเฮาเคยเล่นตัวกัน ปิกไปปิกมาขี่ควายไปต้องตึงวันเคยเลี้ยงควายเท่าตัวกันก่อนนั้นมันยังฟังหัว แล้วเวลา มันก็ผ่านมายืดยาวบัวตองก็โตเป็นสาวไอ้บ่าวเป็นนุ่มเต็มตัว เฮาเลยฮักกัน
สถานีวิจัยเกษตรที่สูง
มันเย็นตั้งแต่หัวค่ำเลย
สันป่าเกี๊ยะ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันไม่เพ้อไม่กินไม่นอน โปรดเธอนะขอวอน เวลาที่เธอ
น้ำลาว
คนหน้าบางฉันมันเพียงหัวใจ